เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สนามแข่งขันเซปักตะกร้อนะฮะ สนามแห่งนี้อยู่ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ในการแข่งขันกีฬาบุคลากร มหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเก้า นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าภาพจากการแข่งขันคือ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เนื่องด้วยมีการแข่งขัน หลายชนิดกีฬาแล้วก็มีนักกีฬาจำนวนมาก ดังนั้นการแข่งขันจึงกระจายตัวไปยัง สนามแข่งขันอื่นๆนอกเหนือจากสนามแข่งขันที่ต้องใช้ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือ สนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีนักกีฬามาก็ ร่วมๆหนึ่งหมื่นคนเลยทีเดียวนะครับ นะฮะก็สนามเทปักตะกร้อตรงนี้ก็ จะแข่งขันกัน เป็นเอ่อตะกร้ออาวุโสนะฮะอาวุโสก็ อายุสี่สิบขึ้นนะฮะสี่สิบขึ้น ที่ เห็นวอร์มอยู่เนี่ยเสื้อสีน้ำเงิน ทีมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังพบกับเสื้อสี ส้มฝั่งนู้นคือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับ ก็มาจากโคราชนั่นนะฮะ ตอนนี้ทีมลาดกระบังก็ warm up นะฮะทั้งสองทีมก็ warm up กันก็ เดี๋ยวก็ จะลงสู่สนามแข่งขันแล้วนะครับ ทั้งสองทีมก็นักกีฬาก็ เดินไปที่ เอ่อตรงกรรมการนะครับ เดี๋ยวเรา เราก็จะไปตรงนู้นนะฮะ ฮะไปแล้วฮะไปแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินตามไปนะฮะนี่เห็นไหมฮะ <laughs> วันนี้ นะฮะภาพภาพนิ่งก็ จัดไปเลย ภาพนิ่ง มีสองสนามนะฮะอยู่ในโรงยิมเนเซียม ของทั้งคู่นะ นี่ครับ ผู้จัดการทีมสาวสวยเลยเลยทีเดียว กรรมการนะฮะกรรมการ ตัดสินก็กำลัง เช็คข้อมูลความถูกต้องของ นักกีฬาของทั้งสองฝั่ง ห้า เจ็ดแปดสิบสองนะฮะต้อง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 เรียงตามนั้นนะฮะเรียงตามนั้นนะฮะเพราะว่า ฝ่าย
ในสนามที่หนึ่งต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อกีฬาบุคลากรมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่
ประกาศจะต้อง นี่
สามสิบเก้า หรือ Happiness Game ในประเภททีมเดี่ยวอาวุโสชายระหว่างทีมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังกับทีมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานขอต้อนรับคณะกรรมการผู้ตัดสินผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนและนักกีฬาทั้งสองทีมขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
Happiness Game เกมแห่งความสุข นักกีฬาแล้วก็กรรมการก็ได้ ก้าวเดินลงสู่สนามการแข่งขันแล้วนะครับตอนนี้นี่ เดี๋ยวก็จะมีการประกาศรายชื่อนักกีฬาและก็กรรมการนะครับ ทั้งสองฝ่ายก็ ราชมงคลอีสานนะครับสีส้ม พระจอมเกล้าลาดกระบังสีน้ำเงินนะครับ
รายชื่อนักกีฬาทีมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ไปทางนี้นะครับ
หมายเลขห้า นายธนสินทับทิมโต
ธนสินทัพทิมโต
หมายเลขเจ็ด นายสัญญาดีสิงห์ หมายเลขแปด นายสุรชัยตันสิริ ผู้เล่นสำรองหมายเลขสิบสอง นายโสพลผลสุขการ ผู้จัดการทีมนางมณิวรรณอริพงศ์ ผู้ฝึกสอนนายธนสินทับทิมโต
มีผู้ฝึกสอนแล้วก็ผู้เล่นด้วยนะ
รายชื่อนักกีฬาทีมมหาวิทยาลัยขออภัยครับ รายชื่อทีม รายชื่อนักกีฬาทีมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน หมายเลขสิบแปด อาจารย์พรทินัยภูโชคเดชา หมายเลขยี่สิบสี่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญเกิดศรีสุขา หมายเลขสี่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สรายุทธสวัสดิวงศ์ชัย ผู้เล่นสำรองหมายเลขยี่สิบเจ็ด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศักยภาพบุญบาน ผู้จัดการทีมรองศาสตราจารย์ดรโคสิทธิ์ศรีภูธร ผู้ฝึกสอนนายบัณฑิตอินทสิงห์ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนายนิกรศรีนวล ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน ดรอัคชัยภูผานิน
คณะกรรมการผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินนายประวิตร อแก้ว ผู้ช่วยผู้ตัดสินนายวิทูล อปการ ผู้ตัดสินกำกับเส้นนางสาวนริศดาบุญลือ และนางสาวระพีพรมุกดาหาร นักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
เวลาสัมผัสมือนะ ก็ ระวังนะฮะ มาแล้วละ
ขอมือเลยเด้อ
นี่ฮะวันนี้ลงไหมฮะลงไหม
เดี๋ยวดูตามเกม
ดูตามเกมฮะดูตามเกมดูตามเกมตลอดเลย
ดูตามเกมดูตามเกมดูตามเกม
โอเคก็ ซุ้มเก้าอี้สำรองนะฮะ ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปไม่ได้นะเอ่อต้องเป็นสตาฟแล้วก็นักกีฬา เท่านั้นนะ ไปไม่ได้นะไปไม่ได้ก็ เป็น เป็นมาตรฐานการแข่งขันเอ่อเป็นมาตรฐานการแข่งขันเลย
สวัสดีครับต่อไปเป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อทีมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า พบกับ เทคโนโลยี มงคลอีสานนะครับได้เสีย พระจอมเกล้าส่งนะครับนักกีฬาลงสนามครับ
ลาดกระบัง สีน้ำเงินอยู่ฝั่งนี้ฮะ สนามโน้น <laughs> สนามโน้นนะครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะเสื้อสีเขียว เขียวฝั่งโน้นกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ อ่า สวัสดีก่อนครับ ผมคนอีสานนำไปแล้ว
ศูนย์หนึ่ง
นั่งหัวเราะ หัวเราะ โอเค
ครับครับ ศูนย์ สอง
ปล่อยดำเนินสะดวกนะฮะดำเนินสะดวกตอนนี้กำลังเสิร์ฟ เสิร์ฟไปแล้วฮะพระราชมงคลอีสานก็สั่งกลับมาแล้วก็ขึ้นฟ้านะฮะแล้วก็เจ้าถิ่นทัพทีมตัวก็ รับไม่ได้แล้วก็โอ้มงเซ็ตเน็ตไป ลาดกระบังตามมาแล้วฮะ ราชมงคลอีสาน ที่ขายได้เสิร์ฟนะครับ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งนะครับ จัดการแต้มของฝ่าย เสิร์ฟก่อนนะครับไม่ว่าแต้มจะน้อยจะมากกว่าก็แล้วแต่
ครับผมแต้ม
ฝ่ายไหนเสิร์ฟก็คือหาแต้มฝ่ายนั้นก่อน เสิร์ฟฝั่งละ ฝั่งละสามลูก
สามหนึ่ง
สามหนึ่งก็บวกกันเป็นสี่
เรียนโน
ไม่ถนัด <laughs> บวกกันได้ห้าแล้วก็ราชมงคลอีสานจะเสิร์ฟอีก
สามสอง
แต้มหนึ่งเป็นแต้มที่ รวมกันได้หก ธนสินท่านโตฟาดลงไปแล้วครับลาดกระบังตามขึ้นมาเป็น สามเท่านะฮะ ลาดกระบังเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับสามเท่า
สามเท่า
มงคลสาร ออกนะครับตรงนี้ลาดกระบังนำมาแล้วครับสี่ต่อสามนะครับ
สี่สาม
มี ลาดกระบังพลาดไปเบาๆราชมงคลอีสาน ฟาดมาฮะลาดกระบังรับได้รับได้อีกนะฮะแล้วก็ตั้งให้ โอ้โหลงนะฮะลูกนี้ลงนะฮะ ไต่เส้นไปนิดเดียว วิ่ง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 เลาะเส้นไปนะฮะ
เก้า
โอเค ผมจะขออนุญาตก่อนเพราะว่าเกมก็ไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวมีท้ายเกมจะมา อีกรอบหนึ่งนะฮะ
ห้าสาม
กำลัง แต้มนี้เป็นของราชมงคลอีสานนะครับ อืม โอเคผมขออนุญาตเพียงตัวนี้ก่อนเพราะว่ามีมี
สี่ห้า
มีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรมีมีมี มีเอ่อภาพนิ่งมาถ่ายด้วยผมจะทำภาพนิ่งด้วยนะครับโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สี่หก